เริ่มประกอบครับ ก็วิธีการประกอบนะครับ ก็ มันจะเป็นข้อต่อครับ ก็เสียบ ให้แน่นครับ ก็เสียบต่อไปเรื่อยๆนะฮะ จนหมดนะครับ ก็จะได้เป็นเส้นยาว นะครับ ก็ถ้าบ่อ 5 เมตรก็จะยาวหน่อย <laughs> ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ อันนี้บ่อเล็กนะครับ ก็ สั้น ได้เป็นเส้นยาวครับ ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนในการประกอบโครงประคองด้านบนของบ่อกลมนะครับ นะครับพอต่อเป็นท่อนยาวๆแล้วมันก็สามารถดัดโครงได้นะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็จะมีข้อต่อไว้ให้ครับเราก็จับมันยัดใส่เข้ากันไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ วางลงได้เลยฮะ หลังจากสอดเป็นเส้นตรงเสร็จก็ทำให้มันเป็นวงนะครับ ก็จะทำในรูปแบบลักษณะนี้นะ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการประกอบบ่อผ้าใบนะฮะก็ขั้นตอนนี้ก็วางบ่อผ้าใบลงบนพื้นนะครับ แล้วถ้าทำการจับทรงให้มันเป็นรูปวงกลมนะครับ เข้าไป ตรง เนี่ยฮะดึงออกมา นะครับ ก็ ทำให้เป็นวงกลมนะครับ ก็จะได้สอดท่อได้ง่าย ๆ ครับผม ลักษณะนี้นะ ครับตัวนี้นะครับหลังจากสอดตัวขาเข้าไปใน บ่อผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เหลืออีก3ขาครับ ก็สอดเข้าไปเลยฮะ วิธีการสอดก็สอดง่ายๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับก็สอดเข้าไปในรูนะ ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้เลยครับ ในการสอดขาท่อเข้าไปในบ่อ PVC เป็นการประกอบ โครงบนนะครับของบ่อกลมนะครับ ขนาด 5 เมตรนะครับ สูง 1 เมตรนะครับ แต่ทุกขนาดก็จะประกอบเหมือนกันหมดนะครับ ลองดูครับ ก็จะมีคนช่วยจับนะครับ ตัวบ่อขึ้นมา เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะไล่ ใช้ตีนตุ๊กแกนะครับ พันรอบตัว โครง PVC นะครับ ก็ไล่ไปอย่างเงี้ยนะครับทีละจุดทีละจุด นะครับ แนะนำให้ทำไล่ไปทีละจุดนะครับ ครับ จนครบวงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ่อที่ประกอบเรียบร้อยแล้วครับที่สอดโครงเรียบร้อยแล้ว นะครับโครงขา นะครับแล้วก็ตัวประคอง ตัวบ่อด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นบ่อที่พร้อมใช้งานแล้วนะอันนี้ นะครับ ส่วนด้านล่างที่ยังมีผ้าใบที่มันเป็นย่นๆอยู่เงี้ยครับก็ให้ ลูกค้านะครับ ใส่น้ำเข้าไปพอท่วมผืนผ้าใบนะครับบางส่วนนะแล้วก็พอมันมีน้ำหนักกดทับลงไปครับเราก็ทำการดึงจัดทรงจากด้านล่างเนี่ยครับ ก็ดึงบริเวณ ล่างบ่อเนี่ยนะครับ ดึงให้มันตึง นะครับ ก็มันก็จะเข้าทรง นะครับ ก็ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆครับ ก็ตรงนี้สำคัญตรงนี้ว่า ถ้าเราใส่น้ำเยอะเนี่ยเราจะดึงผ้าใบไม่มานะเพราะว่ามันจะมีน้ำหนักกดทับ นะครับให้ลูกค้าใส่พอท่วมพื้นผิวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการดึงจาก ตูดบ่อด้านล่างนะครับ นะฮะดึงให้มันตึง เคลื่อนย้ายที่ไปเรื่อยๆครับดึงให้มันตึง แล้วเดี๋ยวด้านในบ่อเนี่ยมันก็จะตึงเข้าทรงไปเรื่อยๆเข้ารูปไปเรื่อยๆนะครับก็จะเสร็จ นะครับพร้อมใช้งานนะครับสำหรับงานสำรองน้ำเลี้ยงปลา นะครับหรือว่าสำหรับพืชผลทางการเกษตรต่างๆนะครับ ก็ถ้ามีคำถามไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ